เรามาที่ mini zoo ธัญบุรีนะครับ
อันนั้นพอเป็นคนเดินเรื่องเอาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้คือน้องพ่อกับคุณแม่
ค่ะพบกับ น้องพอและแม่เจนนี่นะคะวันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่
วันมินิซู
mini zoo ใช่ไหมที่จังหวัดปทุมธานีนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เขาจะใกล้ปิดแล้วนะคะเพราะเขาบอกว่าวันที่1สิงหา2566เขาจะปิดแล้วค่ะก็ตอนนี้เรามาปลายเดือนแล้ว
ทางนี้มีนกด้วยอันนึงอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆมาถึงนะคะเพื่อนๆสามารถจอดรถได้ที่ลานตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่เรามานะคะเขาให้ทุกคนเข้ามาชมฟรีค่ะซึ่งวันนี้ก็มีคนแบบจำนวนเยอะเลยนะ
โอ้น่ารักอ่ะ
เมื่อเพื่อนๆมาถึงใช่ไหมคะ อุ๊ยอะไรอ่ะ
เนี่ยมีนกหลายตัวเลย
อุ๊ยอันนี้ค่ะเพื่อนๆมาถึงนะคะก็จะเจอประชาสัมพันธ์แล้วก็ตรงจากประชาสัมพันธ์ก็จะเจอกลุ่มสัตว์กลุ่มแรกคืออะไรพ่ออันนี้นะคะเป็นนกแก้วน้องพ่อนกอันนี้สามารถจิกเอาได้นะ
เฮ้ย ตาแดงเหมือนมันเหมือนไม่นอนเลย
แต่อุ้ยมีข้างในมีนกอะไร
ฮันนี่ น่ารักก็มีลูกแหละ
นกกระเรียนอันนี้เป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะคะ
มันมีลูกสองตัวแม่น่ารักอ่ะ
ให้ทายนกกระเรียนพันธุ์ไทยอายุเฉลี่ยเท่าไหร่
เท่าไหร่
ติ๊กตอกติ๊กตอก30 ถึง 50 ปีนะซึ่งอายุยืนมากเพิ่งรู้นะเนี่ยว่านกอายุยืนขนาดนี้นะคะแล้วก็นกอันนี้นะคะเขาจะวางไข่ประมาณครั้งละ 1-3 ฟองเท่านั้นเองระยะเวลาฟักไข่ก็ 31 ถึง 34 วันนะคะ
มีนก
อาหารให้เด็กๆมาทายว่าอาหารคืออะไร
กินน้ำ
น้ำมากินอยู่แล้ว นกพันธุ์นี้นะคะเขาจะกินแมลงกินข้าวเปลือกกินเมล็ดพืชนะคะแล้วก็กินพืชที่เป็นพืชน้ำนะคะส่วนใหญ่เขาจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเกษตรเป็นทุ่งนานะซึ่งอันนี้เขาจะมีครอบครัว
แล้วที่นี่ นั่นเองที่นี่ก็มีคาปิบาร่าด้วย
ใช่เดี๋ยวพอจะไปดูจริงๆจุดประสงค์วันนี้คือเราจะมาดูคาปิบาร่านะคะแต่ว่าเราแวะมาที่แรกก่อนอันนี้คือนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะคะน่ารักมากใช่เป็นโซนของนกนะคะข้างในนะคะเขาจะมีป้ายบอกนะพอมีป้ายอะไรบ้างลิงมีลิงกระรอกแล้วมีแรคคูนตรงที่น้องพอไปมีลิงแรคคูนด้วยนะมีเต่าด้วยโอ้โหเต่าเยอะมากนะเราไปกันแล้วเราเข้าไปข้างในก่อนนี่เขาบอกว่าจะถึงวันที่เท่าไหร่
ตอนนี้คือโซนของนกตรงเนี้ยโซนของนก
เข้ามานะคะเราจะเจอเต่านะ
ตัวเต่า มันมีลูกเต่าด้วย
ใช่แต่เขามี
ไม่มีเต่าตัวมีสี่เต่าอ่ะ
เดี๋ยวข้างในมีอีกเยอะนะเขาบอกว่าห้ามรังแกสัตว์และห้ามแหย่นะคะซึ่งเต่าตัวนี้นะคะเขาชื่อว่าเต่า
มาเข้าไปตรงที่มันมีจานอาหารเลย
ซูนคาต้า เขาถึงบอกว่าเต่าอายุยืนเพราะว่าเต่าอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 80 ถึง 100 ปีนะคะถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาเขาชอบอยู่ในที่ที่มีความร้อนแล้วก็
นี่โอ้ย
แห้งมากๆส่วนอาหารก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเต่าชอบกินอะไรชอบกินผักเนาะอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเหรอ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูซิ
โอ้ยพลานตัวเลยอ่ะ
พรางตัวใช่ไหมอันนี้
อยู่
ใช
มันพลาน่ตัวเลยอ่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าเต่าอะไรพอเต่าบึง
ดูว่าก้อนหินนะเนี่ย
นี่หัวเต่าอยู่นี่เห็นไหม
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าเต่าบึง
มันโอ้ยพลานตัวดีเลยเนี่ยนึกว่าก้อนหินนะ
อ๋อ
หนูนึกว่าก้อนหินเลยพลานตัวเลย
ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวนั้นนะอันนี้เขาเรียกว่าเต่าบึงเต่าบึงหัวเหลือง
เดี๋ยวเราเขียนละคูณละคูณ
ไหน
ละคูณ
อ๋ออันนี้คือแรคคูนจริงๆด้วยอุ้ยเขาหลับอ่ะเห็นปะแรคคูนเขาหลับ
โอ้น่ารักก็
อุ้ยน่ารักเนาะแรคคูนนะคะเป็น
ไม่เคยรักคุณจริงๆเลยอ่ะ
แล้วน้องพอดูเดี๋ยวแม่อ่านก่อนก็คือแรคคูนนะคะเขาจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะก็ความน่ารักคือประมาณนี้แหละ แต่เขาตั้งท้องนะ
น่ารัก
65 วันแล้วเขาจะมีลูกได้ถึง 3-7 ตัว ส่วนใหญ่ถิ่นที่อยู่ของเขานะคะ จะอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณาแล้วก็พวกป่าดงดิบ แต่ว่าเราไม่เคยเห็นแรคคูนตัวจริงๆทำไมเขาหลับอ่ะเขาหลับกลางวันใช่ไหมอ๋อหากินกลางคืนช่วงนี้ก็เลยอ่ะน้องพอจะไปดูตัวไหนต่อ
นะคุณล่ะ
เดี๋ยวเราไป adventure กันซอยนู้นดีกว่า
อ่ะไปตรงนั้นเสร็จแล้วก็ตรงนี้นะได้รู้ว่านี่คืออะไร
ใช่ใช่เดินอาจจะเดินอ้อมมา อ่ะซอยนี้เขาบอกว่าที่เราบอกว่าคือแรคคูนใช่ไหม
เออฮะ
นี่แต่แรคคูนน่ารักนะตัวจริงน่ารักนะเนี่ยคาปิบาร่านี่คือหนูยักษ์นะ
อุ้ยกิ้งก่าตัวเบลอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ไหน อุ้ย
แวะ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 ดูกิ้งก่าห้ามเอามือไปนะคะเขาเรียกว่ากิ้งก่าอีกัวน่าวิพอกิ้งก่าอีกัวน่าเขา
ค่ะ เออ
เมื่อก่อนแม่เขาเลี้ยงนะลูก
กัดนะ ใช่แม่เลี้ยงตัวสีเขียว
สนุกอ่ะ
สีเขียวฟ้า
สนุกอ่ะแม่
เพื่อนชอบ
สนุกอ่ะบ๊า
คือกิ้งก่าอีกัวน่านะคะเป็นกิ้งก่าของทางทวีปแอฟริกาใต้นะคะก็จะมีสีเขียวสีเทาบ้างแล้วก็หัวก็จะเป็นแบบว่าสีส้มซึ่งบางทีก็จะออกเป็นสีแบบว่าสีออกฟ้าๆแล้วพอรู้เปล่าว่าสัตว์ตัวนี้เขาจะมีเหนียงด้วยจะมีเหนียง
มีเหนียวเหมือนคุณแม่เลย
มีเหนียง <laughs> จะมีเหนียงด้วย
อย่างนี้เหรอ
ใช่จะมีเหนียงเหมือนเรา <laughs> บ้านเลยข้างใน
ก็เลย แวะต่อไป
ต่อไป
สถานที่ต่อไป
next station อะไรเอ่ยพอ
นี่ลิงกระรอก
ลิงกระรอกนะคะลิงกระรอกมีอายุเฉลี่ยถึง20 ปีไหนอะ
ไหนอ่ะ
ไหน
หลับตัว
เห็น
อุ้ย
มีหลับอยู่
มองไหม
น่ารักอ่ะ
ตัวหนึ่ง
ไหนอะมองไม่เห็น
อุ้ยหนูเห็นแล้วบนตันอ่ะ
จริงเหรออะไหนไหนไหน
น่ารักอ่ะ
นี่ไงตรงนั้นมีหลับอยู่ตัวหนึ่ง
นั่นอ่ะเห็นไหมสองตัว
ไหนไหนให้เพื่อนๆดูดิ
น่ามันต่อสู้กันอยู่อ่ะ
พอให้เพื่อนๆดูดิมี
หน้าตรงนั้นอ่ะ
ต่อสู้ด้วยเหรออายุเฉลี่ยของลิงกระรอกนะคะ
ไม่เห็นได้ยังไม่เห็นได้ยัง
อายุเท่าไหร่พอถ่ายดิ20 ปีวิพอลิงเขาออกลูกได้ทีละ1ตัวเองเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยต่อไปเป็นนกเงือก
อุ้ยมีนก
นกเงือกสีน้ำตาล
ไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยหนูตรงนั้นอ่ะ
พอระวังอุ้ยเพิ่งเห็นเดี๋ยวก่อนนะ
เออมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่แล้วมันเป็ดเปล่า
เป็ด
<laughs> เขาคงเลี้ยงปล่อยได้นกเงือกสีน้ำตาลอุ้ยเพิ่งเห็นอะ
ตัวต่อไป
อ๋อตัวต่อไป
Destination
ฝั่งนี้อีเห็นนะไหนอีเห็นคือไงอะอุ้ยเขาหลับอยู่ทำไมทำเห็นอีเห็นยังไงฉันไม่เห็นเลยอะ
ไหน เห็นคืออะไรอ่ะ
ก็มันไม่เห็นเลยอะมันชื่ออีเห็นลายจุดนะคะ
ไอ้นั้นอ่ะ
ใช่
เป็นเหมือนลูกบอลขนเลยอ่ะ
มันยังไงอะ
ตาย
ไปต่อไปไปต่อไป
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมาคาปิบาร่า
แล้ว ลิงกระรอกเราเห็นไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วลิงเราเห็นแล้ว
นี่คือยองยาคาปิบาร่า
ซอยนี้คืออะไรอ่ะพอนี้ซอยนี้ก่อนนะซอยนี้ก่อนนะซอยนี้คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้น่ะเป็นคาปิบาร่า
ไหนอ่ะ
โน้นอยู่ในโน้นอยู่
อ๋อ
นี่คาปิบาร่า
โอ้นี่ลูกมันลูกมัน
น่ารักค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะเหมือนลูกหมูเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักถ่ายรูปได้ขอมือถือหน่อยได้ไหม
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ขอมือถือหน่อยต้องถ่ายรูปบ้าง
หลับอยู่ครับปิบาร่าหลับอยู่
โอ้ยน่ารัก เขาหลับอยู่ อุ้ยน่ารักมาก คาปิบาร่าน่ารักอ่ะ
เอาลิชชี่ของเรามาเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นะเดี๋ยวอาจจะมีการแบบว่า บูกันคาปิบาร่าน่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ขอถ่ายรูปเสร็จแล้ว
มองพอ
โอ้ยมันมองแล้วอ่ะมันมองมัน
เฮ้ยมันตื่นพอ
ขอถ่ายบ้างดิขอถ่ายอีกได้ไหม
ฮายโย ฮายโยอ่ะหลับแล้วอ่ะพอ
ว้า
มันหลับแล้ว
น่าเดิน
พอเป็นตัวใหญ่ไหมคาปิบาร่าตัวใหญ่อยู่ฝั่งโน้นพอ
ไหนเราเดินไปได้ไหมอ่ะ
มาทางนี้ทางนี้พอออกมาทางนี้
โอ้น่ารักอ่ะ
คาปิบาร่าตัวใหญ่อยู่ทางนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนลูกมันเนาะโซนพ่อแม่น่าจะอยู่ฝั่งโน้นเนาะไปดูโซนพ่อแม่กัน
มีอาหารมันเนี่ยเห็นไหมมันมีผัก มันกินผักอ่ะ อันนี้บ่อน้ำให้มาด้วย
ใช่ ใช่คาปิบาร่าเขาก็คือเป็นสัตว์
คาปิบาร่าก็ชอบเล่นน้ำลูก
ก็ใช่ไง
ใช่ชอบเล่นน้ำด้วยแล้วชอบกินแบบว่าอาหารเป็นพวกอะไรเป็นผักใช่ไหม
ใช่โอ้ย
วันนี้เรามาคือแบบว่าไม่ได้เสียตังค์เลยนะ
พวกเราคือหนึ่งในตัวกัน เราคุยกันนี่
พอมาดิพออันนี้เป็นเม่นนะเม่นใหญ่ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูก่อนตอนนี้คือเม่นกำลังหลับอยู่นะนี่เลยค่ะเม่นใหญ่นะคะ เม่นใหญ่มีอายุเฉลี่ย27 ปีนะคะแล้วก็ถิ่นของเขาเดิมเขาจะอยู่ในป่าทุกแบบเลยนะแต่ว่าเขาชอบอาศัยอยู่ในโพรงดินอาหารที่กินก็จะกินเป็นเปลือกไม้ผลไม้นะคะ
โอ้โห เห็นเหมือนเม่นเลย เฮ้ยเหมือนเม่นแล้วนะเนี่ยเม่นใหญ่อ่ะ
อ๋อเหรอ พอรู้ไหมว่าเขาออกลูกทีละกี่ตัวเม่นอะ
กี่ตัว
2 ตัวถึง3 ตัวประมาณนี้นะแล้วก็ แต่เขาชอบตรงที่เขาอายุยืนค่ะเขาอยู่ต้อง27 ปีซึ่งยืนมากนะ สำหรับสัตว์พันธุ์ที่แบบว่าตัวเล็กๆอะนะ พอต่อไปเราไปดูม้าแคระกันไหม
เอ๊ะ
ม้าแคระจระเข้น้ำจืดน้องพอจะดูจระเข้น้ำจืดกันไหม
ไม่ได้เห็นเลย
อยู่ในน้ำเปล่า
นู่นเนี่ยนอนอยู่นู่นน่ะ
อุ้ยอยู่โหเห็น
ไหน
โอ้เนี่ยอ้าปากอยู่นู่นน่ะ
หาง โอ้ใช่อะอ้าปากเลยอะ
เออใช่
จระเข้ ใหญ่เลย สบายค่ะ ฉันรับลมได้ดีมากเลย วันนี้อากาศช่างแสนดีอะ เหมือนได้ยินเราเลยอะ
ไปเถอะ
ไปเหอะเหมือนเขาได้ยินเราเลยเขากำลังเดินมาหาเราไปดีกว่า
น่ากลัว
เรารู้สึกว่าเขาจะเดินมาหาเรา อันนี้เป็นบึงนะคะก็คือเป็นโซนที่แบบว่าเขาให้นั่งดูบรรยากาศการ ดูวิวบึงบัว ซึ่งสวยนะอากาศดีนะ วันนี้เรามาจริงๆก็คือเที่ยงแล้วนะแต่ว่าอากาศดีมากไม่ร้อนมาก
สาลา ชออบมาชม สาลาชม โอ้ลาชมโอ้
เรารู้สึกว่าตรงนี้เขาล้อมเพราะว่าเขาต้องทำอะไรแน่ๆเลยอะ
สาลาชมทุ่ง
เราต้องทำ
อ๋อทำเป็นสวนสัตว์ใหญ่แล้วใช่ไหม
ฮัลโหล
อันนี้ศาลาชมทุ่งนะคะอ๋อใช่ตรงนี้แหละทุ่งนี่เลย แล้วทำไมเขาถึงเป็น mini zoo ก่อนนะก็คือเอาสัตว์มาพักก่อน
เอาสัตว์มาพักเนี่ยสัตว์จากเขาดินน่ะ
อ๋อตรงนี้ค่ะสัตว์จากเขาดินพอไปต่อเร็ว แล้วเขาค่อยขยายเนาะ แต่ว่าก็จะมีสัตว์จากเขาดินเนาะที่ไปอยู่ที่สวนสัตว์อื่นด้วยเช่นสวนสัตว์ เขาเขียวก็จะมีตัวฮิปโปแล้วจำได้ฮิปโปก็ไปอยู่ที่นู่น
นั่นน่ะเรียก
ค่ะแล้วต่อไปถ้าที่นี่สร้างเสร็จเนาะเขาก็จะเอาสัตว์เหล่านั้นกลับมาอยู่เหมือนเดิมแต่กิ๊บเก๋นะคือแบบทำแบบใหญ่ขึ้นวิพอเจอม้าแล้วจ้ะทางนู้นเป็นม้า
เฮ้ยมันไกลเอาไปสวนสัตว์ใหญ่จังเลย
ยังอันนี้เป็นมินิมินิคือเล็กๆไง
โอ้ยอันนี้เล็กๆเหรอ
ใช่อันนี้คือมินิแล้วพ่อ
ถ้าสวนสัตว์จะอันเต็มตัวจะใหญ่เท่าไหร่เนี่ย
น้องพอตรงนู้นเป็นม้าดูม้าไหม
เอาพักก่อนได้ไหม
น้องพอบอกขอพักก่อน งั้นเดี๋ยวแม่พาเพื่อนๆไปดูไหม เดี๋ยวเขาจะทำเป็นสวนสัตว์ที่เป็นโซนที่เป็น
อาบากะ เฮ้ย อาบากะ เนี่ยอาบากะ
มีอัลปาก้าด้วยไหนอัลปาก้า
เนี่ย
ก็คือในอนาคตอาจจะมีอัลปาก้าใช่ไหม มีรถด้วยเนี่ยเหมือนมีรถไฟรางเลยอะ
มีช้างด้วย
เก๋อะกิ๊บเก๋อะนั่งดูช้างอะเก๋อะ
ใช่ อาบากะ
เราไปดูหางม้าก่อนนะ
มีไหมไปดูมาแชร์ไหมลูก
ใช่นี่เป็นม้าแคระ
อาบาก้าแม่ก็
มาแคะนี่เด็กๆสามารถขี่ได้นะ
ไหน มาแคะคืออะไรอ่ะ
ม้าตัวเล็กปกติ
พ่อ ขอใช้พ่อขอขี่มาแคะได้ไหมขี่ม้ามีเยอะตรงไหน
เนี่ยแหละที่พื้นนี่แหละขี้ม้าค่ะขี้ม้าจะเป็นกลมๆฮัลโหลหันมาหน่อยค่ะ
กับขี้ม้า
เอ๊ะ
ฉันไม่ได้ชื่อเอ
ม้าแคะในตัวเล็กกว่าธรรมดา
เขาหลับอยู่ ไม่เขาไปใส่พันธุ์เขานะคะเขาไปใส่พันธุ์เขาเขาหลับแน่ๆเลยพอ
หมาหลับปะ
หมาหลับแบบหมายืนแบบหลับเหรอ
แต่ว่าม้าห้ามเข้าด้านหลังนะ ใช่ใช่ม้าห้ามเข้าด้านหลังนะเพราะเขาจะตกใจ
แล้วดูดิ ม้ามันพยายามเอื้ออยู่บนราว
โอ้มันเก่งนะเนี่ย
ไหน
มันเก่งนะเนี่ย มันสามารถ
ถามว่าอะไร
อื้อบนนั้นได้อ่ะ
ไหน
ดูเหล็กดิบนเหล็กอ่ะพอบอกว่าอันนี้ไม่มินินะเนี่ยแม่อันนี้ใหญ่ตรงโซนฝั่งขวามือของเจนนี่นะคะเขาบอกว่าจะเป็นนกอะไรเนี่ยนกกระทุงโอ้
ตอนแรกอันนี้คือกรงลอยตอนแรกๆอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ
อันนี้คือกรงลอยอ่ะมีบางอย่างข้างในด้วย
อันนี้นะคะคือเป็นพื้นที่ที่เขาบอกว่าจะขยายเพิ่มเนาะเขาก็มีการปรับพื้นที่กันอยู่ซึ่งใหญ่มากเลยเขาจะปรับพื้นที่ซึ่งตรงนี้น่าจะใหญ่มากน่าจะแบบหลักร้อยไร่ได้เนี่ยใหญ่มากดูจากรถแมคโครที่จำนวนเยอะมากข้างหน้าก็จะเป็นศาลาพักนะคะพอบอกว่าเขาพักด้วยได้ไหมอุ้ยข้างหน้ามีควายควายจริงนะพอนู่นเลย
โอ้
พอมีสีแดงเปล่า
เอาว่าสีแดง
ควายไม่โอเคกับแดงอ่ะ
มีรองเท้าแดง
<laughs> เขามองไม่เห็นหรอก
แม่ก็มีกระบอกแดงแม่ใจอ่ะ
โอ้ตายละไม่น่ารอดเลย
แม่กระบอกแดงใหญ่กว่ารองเท้าแดงของพ่อ
อ่ะตรงนี้เป็นศาลาอีกโซนหนึ่งนะคะก็จะเห็นแบบว่าตอนนั้นเป็นนกยูงอินเดียนะคะน่าจะนกยูงอินเดียแล้วก็
อินเดียโจร
เดินไปตรงนี้ก็จะเป็นควายเนาะอ่ะเดี๋ยวพอขอนั่งก่อนค่ะ โอ้สบายโอ้เขาวางแผนถึง10โซนนะพอนี่โซนเดียวเรายังแบบเหนื่อยนะเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะปรับทับ
โอ้มีโมโนเรลด้วยแม่มีโมโนเรลด้วย
ใช่เขาต้องมีดิเพราะว่ามันใหญ่มากนะเห็นจากการปรับพื้นที่เขาแล้ว
โอ้ยมีนี่ด้วยเมืองใต้น้ำ
หุยสุดยอดอันนี้เป็นอะไรพอนกยูงอินเดีย
นกหางนกยูงอินเดีย
เฮ้ย ไม่หางเขาสวยขนาดเนี้ยเฮ้ยหางสวยมาก
หางนกถึง
หางสวยมาก
นกยุงมันก็หางสวยไม่ใช่เหรอบทเดียวอ่ะ
ก็ดูตัวนี้มีไหมล่ะทำไมตัวนั้นมีอ่ะ
นี่ตัวผู้นั่นตัวเมีย
เฮ้ยตัวนี้สวย
ก็ใช่ไง มันไม่เหมือนกันไงตัวผู้ก็ไม่เหมือนตัวเมียตัวหางนกยุงมันสวยอันเนี้ยแล้วทำไม
สวยสวยแต่แม่ไม่เคยเห็นใกล้ๆเขาน่าจะแต่เขาจะลำตอนที่เขาจะสู้กันนะพอเวลาเขาจะสู้เขาจะลำ นี่อันนี้เป็นควายไทยนะคะก็น้องพอน่าจะไป จังหวัดสุพรรณบุรีนะที่เป็นหมู่บ้านควายไทยก็จะมีควายเผือกด้วยแล้วก็มีควายที่เขาใหญ่ๆซึ่งราคาแพงด้วยนะเดี๋ยวไว้เราจะลองไป จังหวัดอื่นเนาะที่เราไม่เคยไปแล้วให้เพื่อนๆได้เห็น
เราว่ามง เราวงไม่ใช่มันเป็นวงกลมไม่ใช่อย่างเงี้ย
เป็นวงกลมสิครับเนาะเดี๋ยวเราต้องลองไปจังหวัดอื่นเช่นสุพรรณบุรีอย่างเงี้ยเพื่อนๆน่าจะไม่เคยเห็นนะสุพรรณบุรีมีอะไรเที่ยวบ้าง
หมดแล้วลูก
ให้
แม่โชว์กระเป๋าให้มัน
โชว์เลย
มีเป็ดด้วยพอข้างหน้าเป็ด
ไหน
นั่นน่ะ
ไอเป็ดตัวไหนแหละ
ใช่พอรู้ป่ะตอนเด็กๆพอเคยโดนเป็ดไล่อ่ะ อุ้ยแม่เคยเจอมันมาไล่พอ
ไม่เชื่อ
อันนี้ทางออกอันนี้ทางออก
แป๊บนึงเผื่อมีของใหม่
วันนี้นะคะแม่เจนนี่นะคะแล้วก็น้องพรนะคะก็พาเพื่อนๆมาที่ mini zoo จังหวัดปทุมธานีนะคะก็เขาก็จะเปิดถึงแค่ 31 กรกฎาคม 2566 เพราะว่าเขาจะมีการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ของที่นี่นะคะก็วันนี้นะคะเจนนี่กับน้องพอไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ